สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดึงฟันน้ำนมนะคะ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ฟันมันบิดเบี้ยวนิดนึง คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ขี้เกียจนะคะ เพราะว่าเราพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเราจะนอนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สับ ตะไคร้ Subscribe พูดไม่ถูกอะค่ะ Subscribe ช่างมันละคะทุกคน เพราะพูดไม่ค่อยเป็นนะคะเราก็จะเรียกว่า Subscribe นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ